เอาละครับกราบสีผมมาพบกันแล้วผมระดับวิจัยระบบคัดลอกพสวรรค์นะผมวันนี้เป็นตอนที่ 1629 ถึงตอนที่ 1630 นะครับผมเอาละครับเพื่อการเสียเวลาผมไปรับชมรับฟังเรื่องราวต่อจากเมื่อวานที่ดีกว่าครับเย่เทียนได้ทำการกินดอกไม้นิรันดร์แห่งการตรัสรู้ซึ่งมันทำให้ระดับความเข้าใจของเขานั้นสามารถทำลายพันธนาการได้ในทันทีซึ่งมันเพิ่มสูงขึ้นไปจนถึงระดับที่ไม่อาจจะสามารถจินตนาการได้ดังนั้นเย่เทียนจึงได้ใช้โอกาสดังกล่าวเธอเริ่มที่จะเข้าใจกฎเกณฑ์นิรันดร์กำเนิดของสิ่งมีชีวิตนิรันดร์กำเนิดดังนั้นความเข้าใจของเขาเกี่ยวกับกฎเกณฑ์นิรันดร์ก็เริ่มพัฒนาขึ้นอย่างรวดเร็วกฎเกณฑ์นิรันดร์ของเย่เทียนนั้นเริ่มมีการเปลี่ยนแปลงเสื่อมคุณภาพทีละนิดแต่หลังจากนั้นไม่นานผลลัพธ์ของดอกไม้นิรันดร์แห่งการตรัสรู้ดอกแรกก็ได้หายไปนั้นเย่เทียนจึงได้หยิบดอกไม้นิรันดร์แห่งการตรัสรู้ดอกที่สองออกมาทันทีและเริ่มที่จะทำความเข้าใจกฎเกณฑ์นิรันดร์กำเนิดต่อไปและในท้ายที่สุดแล้วในตอนที่ดอกไม้นิรันดร์แห่งการตรัสรู้ดอกที่สองกำลังจะหมดพลังงานลงเย่เทียนก็สามารถจะถึงกฎเกณฑ์นิรันดร์กำเนิดตู้มกฎเกณฑ์อันนิรันดร์ที่ทรงพลังกำเนิดได้ถูกจารึกไว้บนร่างกายของเย่เทียนซึ่งมันนั้นกำลังหลอมรวมเข้ากับเย่เทียนอย่างคลุมเครือแต่แล้วการหลอมรวมดังกล่าวก็ต้องล้มเหลวเพราะท้ายที่สุดแล้วในตอนนี้เย่เทียนไม่ได้อยู่แนวเขตนิรันดร์ที่แท้จริงดังนั้นมันจึงไม่มีทางที่เขาจะสามารถหลอมรวมเข้ากับกฎเกณฑ์นิรันดร์ได้อย่างสมบูรณ์และไม่จำเป็นจะได้พูดถึงการหลอมรวมกฎเกณฑ์นิรันดร์กำเนิดด้วยซ้ำแม้ว่ามันจะถูกจารึกเอาไว้บนร่างกายของเย่เทียนเท่านั้นแต่เย่เทียนก็สามารถควบคุมกฎเกณฑ์นิรันดร์กำเนิดได้ซึ่งมันได้ทำให้ความแข็งแกร่งที่เขาแสดงออกมาได้นั้นได้รับการเปลี่ยนแปลงจนน่าตกใจยังมีดอกไม้นิรันดร์แห่งการตรัสรู้เหลืออยู่เราอย่าเพิ่งใช้มันในตอนนี้เลยเก็บมันเอาไว้ก่อนดีกว่าเย่เทียนได้คิดกับตัวเองและยิ่งไปกว่านั้นการครอบครองกฎเกณฑ์นิรันดร์กำเนิดในครั้งนี้ก็เป็นเพียงกฎเกณฑ์นิรันดร์กำเนิดเท่านั้นซึ่งมันทำให้เย่เทียนสามารถทำลายพนาการและก็เข้าสู่ระดับกฎเกณฑ์นิรันดร์กำเนิดได้ดังนั้นภายในอนาคตมันจะเป็นเรื่องง่ายมากสำหรับเย่เทียนที่จะสามารถเข้าใจกฎเกณฑ์นิรันดร์กำเนิดอื่นๆซึ่งมันก็เทียบกับการมีหนึ่งวิถีที่อยู่ในทุกวิถีนั่นเองหลังจากนั้นเย่เทียนก็ยังคงทำว่าแต่เวลาหลายปีซึ่งมันทำให้ความแข็งแกร่งของเขานั้นดีขึ้นเรื่อยๆแต่เขายังคงอยู่ห่างไกลจากขอบเขตการเพาะดาบรังคณิกาแต่อย่างไรก็ตามความแข็งแกร่งโดยทั่วไปของเย่เทียนภายในปัจจุบันเขาสามารถบกยี้ขอบเขตนิรันดร์ครึ่งขั้นระดับทั่วไปได้แรงและก็มีระดับสูงไปอย่างมากในขอบเขตนิรันดร์ครึ่งขั้น และยิ่งไปกว่านั้นนิ้วนิรันดร์ก็ไม่สามารถช่วยเหลือเขาได้มากนักและอย่างมากที่สุดในตอนนี้มันสามารถเพิ่มความแข็งให้กับเขาได้หลายเท่าเท่านั้นและเมื่อไหร่ก็ตามที่เทียนเข้าสู่ขอบเขตระดับอนันต์ขั้นเก้านิ้วนิรันดร์ดังกล่าวก็จะได้ประโยชน์สำหรับเขาอย่างสิ้นเชิงแต่นี่ก็เป็นสิ่งที่ดีเพราะมันนั้นเพียงพอแล้วที่จะพิสูจน์ให้เห็นว่าเย่เทียนมีความแข็งแกร่งมากขึ้นเรื่อยๆแต่ในวันนี้เองก็มีเรื่องใหญ่เกิดขึ้นในทะเลต้นกำเนิดพระราชวังเกมังกรก่อรังระดับสูงสุดในทะเลต้นกำเนิดได้ถูกทำลายลงและแม้แต่โลกศักดิ์สิทธิ์เกมังกรก็ยังถูกทำลายลงเช่นกันแต่ประเด็นสำคัญก็คือหลังจากที่โลกศักดิ์สิทธิ์เกมังกรได้ถูกทำลายลงมันถึงถูกค้นพบโดยกอรังอื่นๆแต่ก่อนหน้านั้นมันไม่ได้มีสัญญาณใดๆเกิดขึ้นเลยถ้าหากเป็นกอรังธรรมดาถูกทำลายเช่นนี้มันก็คงจะเป็นเรื่องธรรมดาแต่ประเด็นสำคัญก็คือพระราชวังเกมกรนั้นไม่ใช่กอรังที่อ่อนแอพวกเขาถือว่าเป็นมหาอำนาจที่แท้จริงพวกเขามีขอบเขตอาณาจักรนิรันดร์ถึงขั้นสามดูระดับอนันต์ขั้นเก้าหลายสิบคนและจำนวนระดับอนันต์มากกว่า100,000 ตนพวกเขาถือว่าเป็นกอรังโบราณที่ไม่มีใครสามารถเทียบได้อย่างแท้จริงดังนั้นในไม่ช้าข้อมูลก็ได้แพร่กระจายออกไปและแม้แต่เย่เทียนก็ยินข้อมูลดังกล่าวพระราชวังเกมกรได้ถูกทำลายลงแล้วอย่างนั้นเลยเย่เทียนรู้สึกประหลาดใจและแม้แต่วิญญาณเสพติดของห้องโถงต้นกำเนิดของห้องป่าก็ยังต้องตกตะลึงอย่างมากหลังจากได้รับรู้ข้อมูลดังกล่าวท่านปรมาจารย์พระราชวังเกมกรนั้นเป็นกอรังที่เก่าแก่ไปอย่างมากแม้ว่ากอรังดังกล่าวจะไม่มีผู้ใดไปดึงเอาเกียรตินิรันดร์ก็ตามแต่การดำรงอยู่ของพวกมันนั้นก็มีมาก่อนปรมาจารย์คนก่อนด้วยซ้ำหรือก็คือประชนต้นกำเนิดของห้องป่าแม้ว่าผู้ก่อตั้งพระราชวังเกมังกรจะอยู่มาเป็นเวลานานและได้ตกตายไปนานแล้วแต่ผู้นำคนใหม่ของพระราชวังเกมังกรนั้นก็สว่างไปอย่างมากเขาแข็งแกร่งมากกว่าประชนต้นกำเนิดของห้องป่าด้วยซ้ำแต่กอรังดังกล่าวกลับถูกทำลายลงอย่างเงียบข้าเกรงว่าสิ่งนี้อาจจะมีส่วนเกี่ยวข้องกับการดำรงอยู่ที่สว่างมากยิ่งกว่าหรือมันอาจจะเกี่ยวข้องกับเขตนิรันดร์ด้วยซ้ำวิญญาณเสพติดได้กล่าวออกมาหรือมันไปเถอะเรื่องนี้ไม่ได้เกี่ยวข้องกับพวกเรามันคงจะมีกอรังอื่นๆที่ทำการตรวจสอบดูแลเย่เทียนได้กล่าวออกมาหลังจากที่ผ่านไปหลายปีข่าวแห่งการทำลายพระราชวังเกมังกรก็ค่อยหายไปตามกาลเวลาแต่ในวันนี้เองกอรังแห่งหนึ่งก็ได้ถูกทำลายลงกอรังดังกล่าวก็คือนิกายนิรันดร์เป็นกอรังที่เติบโตขึ้นมาจากนิกายเดิมทีพวกเขานั้นเป็นนิกายแห่งหนึ่งในโลกนิรันดร์แต่ต่อมาได้มีอัจฉริยะที่ทรงพลังไปอย่างมากได้ถือกำเนิดขึ้นและเขานั้นสามารถเติบโตจนสามารถยกระดับเข้าสู่เขตนิรันดร์ถึงขั้นได้ดังนั้นเขาจึงสามารถยกระดับนิกายนิรันดร์ให้อยู่ระดับที่สามารถเทียบเคียงกับกอรังที่สปอรังของทะเลต้นกำเนิดได้และพวกเขายังครอบครองดินแดนอารัมค่าในทะเลต้นกำเนิดซึ่งพวกเขาถือว่าเป็นกอรังโบราณใบล่าสุดที่เพิ่งจะถือกำเนิดขึ้นแม้ว่านิกายนิรันดร์จะไม่สว่างเท่ากับพระราชวังเกมังกรแต่พวกเขาก็ยังมีขอบเขตอาณาจักรนิรันดร์ถึงขั้นอยู่ และยังมีระดับพลังขั้นเก้าอยู่มากมายแต่ที่กันนั้นนิกายโบราณดังกล่าวกลับถูกทำลายลงอย่างง่ายดายและในวันต่อๆมากอรังแล้วกอรังเล่าก็ได้ถูกทำลายลงอย่างเงียบๆซึ่งมันมีกอรังจำนวนมากที่ไม่ได้มีขอบเขตนิรันดร์ถึงขั้นดูพวกเขามีเพียงระดับพลังขั้น8ถึงขั้น9เท่านั้นแต่พวกเขากลับยังคงตกเป็นเป้าหมายเดิมทีกอรังอื่นๆได้คิดว่ากอรังที่ได้รับดังกล่าวนั้นมุ่งเป้าไปที่กอรังสูงสุดที่มีขอบเขตนิรันดร์ถึงขั้นดูแต่ตอนนี้แม้แต่กอรังที่อ่อนแอกลัวก็ยังได้รับผลกระทบดังนั้นกอรังทั้งหมดจึงได้หวาดกลัวซึ่งมันเป็นผลให้กอรังทั้งหมดได้ทำการรวมตัวกันเพื่อทำการตรวจสอบและในวันนี้บรรพชนเทพสองของตำหนักเทพติดำปานก็ได้ทำการจัดการประชุมขึ้นมาและเย่เทียนเองก็ถูกเรียกตัวเช่นกันณตำหนักเทพติดำปานเย่เทียนเดินทางมาในที่แห่งนี้และนั่งลงบนที่นั่งของเขาและในไม่ช้าสมาชิกภายในคนอื่นก็ได้ปรากฏตัวขึ้นทีละคนแต่บรรพชนเดินสู่ก็ไม่ได้เดินทางมาในตอนนี้มันมีสมาชิกภายในที่ไม่ได้เดินทางมา1-2 คนแต่บรรพชนเทพสองนั้นก็ไม่ได้สนใจมากนักและเมื่อเห็นว่าสมาชิกภายในเกือบจะเดินทางมาถึงจุดครบแล้วบรรพชนจินเหอจึงได้กล่าวออกมาว่าข้าคิดว่าพวกเจ้าคงได้ยินข่าวคราวเกี่ยวกับพระราชวังเกณฑ์มังกรและกอรังจำนวนมากที่ถูกทำลายลงใช่หรือไม่ใช่แล้วพวกข้าเองก็เคยได้ยินในตอนนี้กอรังจำนวนมากกำลังวิตกกังวลและไม่รู้ด้วยซ้ำว่ามันนั้นเกิดอะไรขึ้นบรรพชนจินเหอท่านรู้ไหมว่ามันนั้นเป็นฝีมือของผู้ใดถ้าท่านบอกให้ข้ารู้ว่าใครเป็นศัตรูกับเราข้าจะทำลายพวกมันอย่างแน่นอนไม่ต้องลืมมันไปซะแม้แต่พระราชวังเกณฑ์มังกรยังถูกทำลายลงอย่างเงียบๆซึ่งมันก็แปลว่าขอบเขตนิรันดร์คือขั้นดับทั่วไปไม่มีทางที่จะเป็นคู่ต่อสู้ของพวกมันได้บรรพชนจินซูได้โบกมือของเขาและบอกให้ทุกคนนั้นหยุดพูดเกี่ยวกับมันและเขาก็ได้กล่าวต่อว่าตามความเข้าใจของข้าผู้บงการเบื้องหลังเหตุการณ์ครั้งนี้กำลังใช้อาวุธต้นกำเนิดนิรันดร์เวลาและมิตินรกเพื่อทำการปิดกั้นนิรันดร์ในการไม่ให้กอรังภายในสามารถติดต่อกับโลกภายนอกได้จากนั้นพวกมันก็เริ่มทำการทำลายกอรังเหล่านั้นแต่เพื่อที่สามารถทำลายกอรังอย่างเช่นพระราชวังเกมกรในช่วงเวลาสั้นๆได้นานพวกมันจะต้องเป็นอาณาจักรนิรันดร์ถึงขั้นที่โจมตีและจะต้องเป็นอาณาจักรนิรันดร์ถึงขั้นระดับสูงสุดที่กำลังจะก้าวเข้าสู่ขอบเขตนิรันดร์อาณาจักรนิรันดร์ถึงขั้นระดับสูงสุดถึงขั้นเกิดภายในฮาเรต้นกำเนิดทั้งหมดมันไม่ได้มีจำนวนมากนักอาณาจักรนิรันดร์ถึงขั้นระดับทั่วไปได้กล่าวออกมาใช่แล้วทั่วทั้งฮาเรต้นกำเนิดทั้งหมดมันมีขอบเขตนิรันดร์ถึงขั้นระดับสูงสุดเพียงไม่กี่คนเท่านั้นบรรพชนเฟิงกูได้พยักหน้าตอบรับในบรรดาบรรพชนที่สองของตำหนักเทพจดำปานมีเพียง6คนเท่านั้นที่แนวเขตอาณาจักรนิรันดร์ถึงขั้นระดับสูงสุดซึ่งมันมีความแตกต่างไปอย่างมากระหว่างขอบเขตนิรันดร์ถึงขั้นระดับทั่วไปและขอบเขตนิรันดร์ถึงขั้นระดับสูงสุดระดับสูงสุดอย่างนั้นเลยเย่เทียนรู้จักการแบ่งแยกของระดับนี้แต่พวกเขาเชี่ยวชาญกฎเกณฑ์นิรันดร์กำเนิด และมีความแข็งแกร่งมากกว่าขอบเขตนิรันดร์ครึ่งขั้นระดับสูงพวกเขาก็จะถูกเรียกว่าขอบเขตนิรันดร์ครึ่งขั้นระดับสูงสุดมีข่าวลือมาว่าภายในขอบเขตนิรันดร์ครึ่งขั้นระดับสูงสุดนั้นยังได้ถูกแบ่งออกเป็นขอบเขตขั้นที่1ขอบเขตขั้นที่2และขอบเขตขั้นที่3แต่ขอบเขตสูงสุดนั้นก็คือขอบเขตขั้นที่4ซึ่งขอบเขตนิรันดร์ครึ่งขั้นดังกล่าวสามารถเอาชนะขอบเขตนิรันดร์ทั่วไปได้แต่ภายในยุคปัจจุบันมันไม่ได้มีผู้ใดครอบครองพลังดังกล่าวขอบเขตนิรันดร์ครึ่งขั้นนั้นมันเป็นเพียงขอบเขตระดับสูงสุดในขอบเขตระดับอนันต์เท่านั้นดังนั้นจึงเป็นไปไม่ได้ที่ผู้ตนตอนนั้นจะแข็งแกร่งมากเกินไปซึ่งในเวลานี้ตำหนักเทพเจดำปานมีขอบเขตนิรันดร์ครึ่งขั้นระดับสูงสุดมากถึง6คนแต่อย่างไรก็ตามตำหนักเทพเจดำปันนั้นพวกมันไม่ใช่กอรังและไม่มีข้อจำกัดใดๆดังนั้นมันจึงไม่ใช่ภัยคุกคามสำหรับกอรังอื่นๆและในขณะนี้สมาชิกภายในบางคนถึงกับสงสัยว่ามันเป็นฝีมือของหนึ่งในบรรพชนทั้ง12นี้หรือไม่แต่เมื่อพวกเขานึกถึงลักษณะเฉพาะของบรรพชนทั้ง12แรกพวกเขาไม่น่าจะทำเรื่องนี้เพราะถ้าหากพวกเขาทำการขึ้นไปมันคงไม่สามารถทำได้ภายใน1วันซึ่งหลังจากนั้นตัวตนของพวกเขาก็อาจจะถูกเปิดเผยและในเวลานี้บรรพชนจินซูก็ได้ทำการเปิดเผยเบาะแสที่สำคัญอย่างหนึ่งขึ้นมาซึ่งมันทำให้สมาชิกภายในทุกคนนั้นดูตกใจบรรพชนจินซูได้กล่าวออกมาว่าจากที่พวกเราทำการตรวจสอบซากปรักหักพังของพระราชวังเกมมังกรศัตรูนั้นได้ทำการจากไปอย่างรวดเร็วดังนั้นพวกเขาจึงได้ทิ้งร่องรอยบางอย่างเอาไว้ซึ่งจะเห็นได้ชัดว่าอีกฝ่ายนั้นได้ใช้อาวุธต้นกำเนิดนิรันดร์รูปแบบกลืนกินโลหิตซึ่งแหล่งต้นกำเนิดนิรันดร์ดังกล่าวถือว่าเป็นอาวุธต้องห้ามและถูกห้ามใช้โดยขอบเขตนิรันดร์เพราะมันสามารถกลืนกินพลังชีวิตของดาบันดาลและขอบเขตนิรันดร์ครึ่งขั้นได้เพื่อทำการดึงพลังงานที่บริสุทธิ์ออกมาเพื่อช่วยให้ตัวเองนั้นสามารถบรรลุขอบเขตนิรันดร์ได้ตามการคาดเดาของพวกเราในครั้งนี้มันมีกำลังลึกลับบางแห่งกำลังใช้รูปแบบกลืนกินโลหิตเพื่อทำการกลืนกินพลังงานของสิ่งมีชีวิตในบรรดาจำนวนมากและขอบเขตนิรันดร์ครึ่งขั้นเพื่อทำการทำลายขอบเขตนิรันดร์ของตัวเองการยกระดับเข้าสู่เขตนิรันดร์สามารถทำแบบนี้ได้อย่างนั้นหรือผู้คนบางคนถึงกับสงสัยไปอย่างว่าบรรพชนจินเหอได้กล่าวเสริมออกมาว่าโดยธรรมชาติแล้วมันไม่ใช่เรื่องง่ายขนาดนั้นและจำเป็นจะได้ทำการจัดเตรียมทรัพยากรอันล้ำค่ามากมายซึ่งอัตราความสำเร็จนั้นจะน้อยกว่า 10% แม้ว่าการยกระดับนั้นจะประสบความสำเร็จแต่มันก็ไม่ใช่ขอบเขตนิรันดร์ที่แท้จริงมันจะสามารถเรียกว่าเป็นขอบเขตของปลอมเท่านั้นเพราะภายในขอบเขตนิรันดร์นั้นมีพลังของขอบเขตนิรันดร์อยู่แต่ถ้าหากไม่มีพลังงานของขอบเขตนิรันดร์เพียงแค่ทำการฝึกฝนต่อไปพวกเขาก็จะสามารถสร้างกฎเกณฑ์ที่หลอมรวมเข้ากับกฎเกณฑ์นิรันดร์กำเนิดได้ ซึ่งพวกเขาจะสามารถควบคุมลักษณะเฉพาะที่แท้จริงของกฎเกณฑ์นิรันดร์กำเนิดแต่อย่างไรก็ตามแต่หากพวกเขาใช้ลูกปัดเกินเกณฑ์โลหิตเพื่อทำการยกระดับพวกเขาจะไม่สามารถหลอมรวมเข้ากับกฎเกณฑ์นิรันดร์กำเนิดได้หรือแม้แต่กฎเกณฑ์นิรันดร์ธรรมดาก็ยังไม่สามารถหลอมรวมได้เช่นกันแต่สำหรับขอบเขตนิรันดร์ครึ่งขั้นระดับสูงสุดหลังจากที่ทำการยกระดับมาอย่างสิ้นปากพวกเขาอาจจะเลือกใช้วิธีดังกล่าวเพื่อเข้าสู่เขตนิรันดร์เพราะตราบใดที่พวกเขานั้นมีพลังแนวเขตนิรันดร์อยู่มันนั้นก็ยังพอมากแรงดังนั้นพวกเขาไม่จำเป็นจะต้องกังวลเกี่ยวกับอนาคตนอกจากนี้เมื่อใดก็ตามที่คุณสามารถยกระดับเข้าสู่เขตนิรันดร์ได้สำเร็จแม้ว่าจะเป็นขอบเขตนิรันดร์ที่จะสลายก็ตามแต่พลังต่อสู้แท้จริงของพวกเขานั้นก็ยังเป็นขอบเขตนิรันดร์ความแข็งแกร่งของขอบเขตนิรันดร์หลังจากที่ทำการยกระดับนานมันน่าสะพรึงกลัวไปอย่างมากและรอบตัวของพวกเขานั้นก็จะไม่แข็งแกร่งไปกว่าพวกเขามากนักหลังจากที่บรรพชนจินเหอผู้โจมระดับอนันต์คนอื่นและขอบเขตนิรันดร์ครึ่งขั้นตะวันบ้าก็เริ่มรู้สึกกังวลเกี่ยวกับความปลอดภัยของพวกเขาถ้าหากกอรังที่รับดังกล่าวพบเจอตัวตนของพวกเขา พวกเขานั้นไม่มีทางที่จะสามารถต่อสู้กับอำนาจแนวเขตนิรันดร์ครึ่งขั้นดับสูงสุดได้เมื่อเห็นว่าสิ่งมีชีวิตบันดาลและขอบเขตนิรันดร์ครึ่งขั้นเตือนออกไปอย่างว่าบรรพชนจินเธอจะได้กล่าวมาว่าพวกท่านไม่จำเป็นจะต้องกังวลมากเกินไปกอรังดักภัยฮาเรตกำเนิดกำลังทำการสืบสวนเรื่องนี้อยู่แม้ว่ากอรังลึกลับแห่งนั้นแต่ทำลายกอรังจำนวนมากไปก็ตามแต่อย่างไรก็ตามกอรังบางส่วนที่มีสิ่งวิทยาบันดาลที่มีความสามารถในการสร้างอวตารก็ยังไม่ได้ตกตามีเพียงอวตารของพวกเขานั้นที่ถูกฆ่าตายและด้วยข้อมูลของผู้คนเหล่านี้พวกเราก็จะค่อยๆทำการรวบรวมต้นกำเนิดของกอรังลึกลับดังกล่าวเพื่อค้นหาตัวตนที่แท้จริงของพวกมันจากนั้นพวกเราก็จะทำการร่วมมือกันเพื่อทำลายพวกมันในทันทีและในเวลานี้สิ่งมีชีวิตบันดาลและขอบเขตนิรันดร์ถึงขั้นตะวันบ้าก็เตรียมพร้อมที่จะเดินทางออกจากกอรังของพวกเขาไม่ว่าจะเดินทางเข้าสู่สถานที่ที่ดำบาหรือเดินทางไปยังสถานที่ที่ปลอดภัยที่สุดเพื่อทำการซ่อนตัวนั่นเองและด้วยวิธีนี้พวกมันจะไม่ถูกสังหารโดยกอรังที่ได้รับดังกล่าวถึงแม้เทียนจะไม่คิดว่ากอรังขนาดเล็กที่มีรังห้ามไปคอมบื้อจะถูกกำหนดเป็นบ้อมบาโดยกอรังลึกลับแห่งนั้นแต่เขาไม่ต้องการที่จะนิ่งนอนใจเพราะถ้าหากโชคร้ายจริงๆพื้นที่ห้ามไปความมืดแห่งนี้ก็คงจะสูญสิ้นแรมเย่เทียนจึงวางไปอย่างยิ่งว่าเขาคงจะต้องไม่เผชิญหน้ากับกอรังลึกลับดังกล่าวหลังจากจบการประชุมเย่เทียนยังคงอยู่ในที่แห่งนี้ต่อไปและเขานั้นได้กล่าวถามออกมาว่าท่านราชชนที่12ข้านั้นมีความสามารถในการสร้างอวตารซึ่งมันสามารถช่วยเหลือในการตรวจสอบได้แม้ว่าข้านั้นจะตกตาแต่มันก็คงจะไม่ใช่เรื่องใหญ่อะไรบรรพชนจินเธอได้ทำการครุ่นคิดตัวครู่หนึ่งและได้พยักหน้าตอบรับและกล่าวออกมาว่าบรรพชนแห่งกฎวิถี เจ้าสามารถช่วยเหลือได้ถ้าหากเจ้าต้องการรากฐานการเพาะของเจ้าภายในปัจจุบันนั้นอยู่ในเพียงอนันต์ขั้น8แล้วซึ่งมันก็ถือว่าเป็นเรื่องดีเพราะมันไม่ได้ดึงดูดความสนใจมากนักแต่ถ้าหากเป็นพวกเราแม้พวกเราจะมีความสามารถในการสร้างอวตารขึ้นมาแต่หากพวกเราทำการสร้างมันขึ้นมาร่างอวตารดังกล่าวก็คงจะอยู่ในขอบเขตนิรันดร์ครึ่งขั้นดับสูงสุดอย่างแน่นอนแต่หากพวกเราปรากฏตัวขึ้นมาก่อรังลึกลับแห่งนั้นก็อาจจะไม่ทำการขึ้นไปแต่ถ้าเป็นตัวตนของเจ้านั้นพวกมันก็คงจะไม่ทำการสังเกตเห็นซึ่งเจ้าสามารถช่วยเหลืองานของพวกเราได้อย่างแน่นอนบรรพชนเฟิงกูได้กล่าวเสริมว่าบรรพชนแห่งกฎวิธีแต่หากเจ้าต้องการช่วยเหลือพวกเราจริงๆข้าจะส่งเจ้าไปยังกอรังที่มีชื่อว่าสารารันเจซึ่งสำนักงานใหญ่ของกอรังดังกล่าวตั้งอยู่ในอาณาจักรรันเจและสารารันเจนั้นก็มีเพียงขอบเขตนิรันดร์ครึ่งขั้นเท่านั้นแต่สารารันเจดังกล่าวก็มีสิ่งพิจารณามากมายและสิ่งพิจารณาขั้นเก้ามากกว่า30 คนดังนั้นกอรังเช่นนี้ควรจะตกเป็นเป้าหมายได้ง่ายและภายในปัจจุบันขอบเขตนิรันดร์ครึ่งขั้นแต่พบไปก็ไม่กล้าที่จะช่วยเหลือซารารันเจและแม้แต่ขอบเขตนิรันดร์ครึ่งขั้นระดับสูงสุดก็ยังไม่กล้าที่จะช่วยเหลือซารารันเจเช่นกันเพราะถ้าหากขอบเขตนิรันดร์ครึ่งขั้นระดับสูงสุดปรากฏตัวขึ้นในซารารันเจศัตรูก็คงจะไม่ปรากฏตัวขึ้นมาแต่หากเจ้าเดินทางไปที่ซารารันเจเมื่อใดก็ตามที่ศัตรูปรากฏตัวขึ้นมาได้โปรดแจ้งให้พวกเราทราบในทันทีซึ่งความแข็งของศัตรูนั้นน่ากลัวไปอย่างมากและมีโอกาสสูงไปอย่างมากที่พวกเราจะไม่สามารถตามพวกมันทันแต่ในเวลานี้เย่เทียนกับกล่าวมาอย่างมั่นใจว่าบรรพชนที่สองแม้ว่าข้าอาจจะไม่สามารถหยุดยั้งศัตรูได้แต่เมื่อใดก็ตามที่ศัตรูนั้นปรากฏตัวขึ้นมาข้ามีวิธีในการค้นหาตัวตนของพวกเขาจริงอย่างนั้นหรือบรรพชนจินเหอและคนอื่นถึงกับตกตะลึงตามข้อมูลที่พวกเขาได้รับมาศัตรูได้ทำการเปลี่ยนแปลงออร่าของพวกเขาออกไปหรือแม้แต่เปลี่ยนแปลงออร่าของพวกเขาด้วยซ้ำแต่การโจมตีของพวกเขานั้นเป็นขอบเขตนิรันดร์ครึ่งขั้นระดับสูงสุดซึ่งมันแทบจะสามารถชนะขอบเขตนิรันดร์ครึ่งขั้นระดับปลายและผู้ตนระดับนั้นได้อย่างง่ายดายแม้ว่าจะมีผู้ตนที่มีความสามารถในการสร้างอวตารขึ้นมาและตัวตนของพวกเขานั้นยังมีชีวิตอยู่แต่พวกเขาก็ไม่สามารถรับรู้ตัวตนของศัตรูได้เลยแต่เย่เทียนกับมีความมั่นใจไปอย่างมากว่าเขาสามารถตรวจจับตัวตนของอีกฝ่ายได้นี่ยังเป็นไปได้อย่างไรกันบรรพชนแห่งกฎวิถีเจ้าจะทำอะไรอย่างนั้นหรือเจ้าสามารถบอกรายละเอียดเกี่ยวกับเรื่องนี้ได้หรือไม่บรรพชนจินเหอได้ทำการกล่าวถามเย่เทียนได้ทำการไสหัวและกล่าวออกมาว่านี่นั้นเป็นความลับของข้าอย่าได้ถามข้าเลยบรรพชนทั้งสองแต่ข้าสามารถรับประกันได้ว่าเมื่อไรก็ตามที่ศัตรูปรากฏตัวขึ้นมาตัวตนของอีกฝ่ายนั้นจะถูกเปิดเผยซึ่งมันไม่มีประโยชน์แม้ว่าอีกฝ่ายนั้นจะทำการสังหารข้าในทันทีบรรพชนเทพสองนั้นที่บอกมาจะมีความสุขและพวกเขาก็ขอให้เทียนเดินทางไปศาลาดานเย่ในทันที ณอาณาจักรรันเย่เย่เทียนเดินทางมาในที่แห่งนี้และพักอยู่ในเมืองยักษ์แห่งหนึ่งใกล้กับสำนักงานใหญ่ของซารารันเย่ภายในซารารันเย่ทั้งหมดนั้นมีเพียงผู้นำของซารารันเย่เท่านั้นที่เรื่องรู้เกี่ยวกับการมาถึงของเย่เทียนแต่ฝ่ายนั้นไม่ได้สนใจมากนักกับการมาถึงของดาวนางขั้นแปดเพียงแค่ผู้เดียวดังนั้นเขาจึงไม่ให้ความสนใจกับเย่เทียนมากนักและในตอนนี้เยาวชนรันเย่ก็เพียงได้หวังว่าศัตรูลึกลับผู้นั้นแต่ไม่กำหนดเป้าหมายไปก่อรังของพวกเขาส่วนสำหรับการหลบหนีนั้นเยาวชนรันเย่ไม่ได้มีความคิดเช่นนั้นเพราะซารารันเย่แห่งนี้ถือว่าเป็นทุกอย่างสำหรับเธอดังนั้นเธอจึงไม่มีทางที่จะหลบหนีเวลาได้ผ่านไปอย่างช้าๆร่างขาวรอกของเย่เทียนยังคงอยู่ในที่นี้ตลอดเวลาเขานั้นกำลังรอคอยอย่างเงียบๆแต่ในที่สุดในวันนี้ก็มีผู้แข่งมากมายกดต่อขึ้นรอบๆของซารารันเย่ทีละคนหลังจากนั้นลูกปัดก็ได้ถูกแขวนเอาไปเหนืออาณาจักรรันเย่ทั้งหมดนี่คือเมสไซมาตะมิติในเวลาตุ้มอาณาจักรรันเย่ทั้งหมดได้สูญเสียกระดิต่อการโลกภายนอกอย่างสิ้นเชิงและแม้แต่ข้อความก็ไม่สามารถสื่อสารออกไปได้ซึ่งมันจะทำให้การเชื่อมต่อระหว่างร่างกายหลักกับร่างอวตารนั้นอ่อนแอลงไปอย่างมากถ้าหากร่างกายของเราต้องการที่จะส่งข้อความไปยังร่างกายหลักมันจะค่อนข้างที่จะลำบากเล็กน้อยตุ้มกำแพงป้องกันของโลกอาณาจักรรันเย่ได้ถูกฉีกกระชากออกเป็นชิ้นๆและในขณะเดียวกันลูกปัดสีเลือดก็ได้กลายเป็นแม่น้ำสีเลือดและหลั่งไหลเข้าสู่อาณาจักรรันเย่มันได้ทำให้สิ่งมีชีวิตจำนวนมากได้ถูกดูดซับในแม่น้ำสายเลือดในทันทีและแม้แต่ความเกลียดระดับนั้นธรรมดาก็ยังไม่สามารถที่จะต่อต้านได้เลยตุ้มประชาชนรันเย่ได้ปรากฏตัวขึ้นซึ่งเธอนั้นโกรธไปอย่างมากและกำลังจ้องมองไปที่อาณาจักรรันเย่ของเธอเจ้าเป็นใครกันประชาชนรันเย่ทำการสอบถามแต่อย่างไรก็ตามสิ่งที่เรากลับมานั้นคือนิ้วชี้ในอากาศนี่คือนิ้วที่เป็นการโจมตีของขอบเขตนิรันดร์ครึ่งขั้นระดับสูงสุดแม้ว่าประชาชนรันเย่จะทำการป้องกันอย่างไรร่างกายของเธอก็ยังคงถูกปกติอยู่ดีซึ่งประชาชนรันเย่นั้นต้องการที่จะฟื้นฟูร่างกายของเธอแต่ภาพหลังจากนั้นก็มีนิ้วอีกหนึ่งนิ้วทำการโจมตีเธอและสังหารประชาชนรันเย่ในทันทีเพียงแค่ช่วงเวลาอึดใจเดียวประชาชนรันเย่ที่ถูกโจมตีครั้งแล้วครั้งเล่าซึ่งไม่ทำให้พลังชีวิตของเธอนั้นได้ถูกทำลายลงจากสมบูรณ์และร่างกายที่หลงเหลืออยู่ก็ถูกดูดซับในแม่น้ำโลหิตหรือลูกปัดกึ่งกินโลหิตนั่นเองจากนั้นมือขนาดใหญ่ก็เริ่มทำการทำลายล้างสำนักงานใจของซาราดานเย่ในทันทีซึ่งระดับพลังขั้นเก้าทั้งหมดนั้นเหมือนกับมดปลวกพวกเขาไม่สามารถต่อต้านใดๆได้เลยและเย่เทียนก็เผชิญหน้ากับพยันตีดังกล่าวเช่นกันแต่เขาจะไม่ทำการหยุดยั้งเพราะเขาไม่สามารถหยุดยั้งมันได้แต่แน่นอนว่าความสามารถในการใช้ชีวิตของร่างกายนิรันดร์ดวงดาวโบราณของเขานั้นน่าสะพรึงกลัวไปอย่างมากแม้ว่ารากฐานการเพาะของเขานั้นจะอยู่ในระดับพลังขั้นแปดเท่านั้นแต่ความสามารถในการใช้ชีวิตของเขานั้นกลับแข็งแกร่งมากกว่าวาชนดันเย่ด้วยซ้ำแต่มันก็ได้ไปโจ เมื่อต้องเผชิญหน้ากับการโจมตีกับเขตนิรันดร์ครึ่งขั้นระดับสูงสุดเขาก็ยังคงจะถูกฆ่าตายด้วยการโจมตีเพียงแค่หนึ่งหรือสองครั้งแต่อย่างไรก็ตามเย่เทียนก็ได้ใช้พรสวรรค์ในการคัดลอกของเขาเพื่อทำการตรวจสอบตัวตนของอีกฝ่ายโดยที่ไม่จำเป็นจะได้ทำการเปิดเผยตัวตนของตัวเองแต่แล้วตัวตนของเย่เทียนก็ได้ดึงดูดความสนใจของอาณาจักรนิรันดร์ครึ่งขั้นระดับสูงสุดผู้นี้แต่เย่เทียนก็ทำการทำลายร่างกายคารอกของเขาด้วยตัวเองเพื่อที่จะทำให้อาเขตนิรันดร์ครึ่งขั้นระดับสูงสุดผู้นี้ไม่สามารถค้นพบตัวตนของเย่เทียนได้เอาละครับจบไปแล้วผมตอนนี้ค้างอีกแล้วนะครับผมเอามาชมกันต่อในวันพรุ่งนี้ดีกว่านะครับ ตัวตนลึกลับคู่นั้นเป็นใครกันแน่นะครับผมเอาไว้มาชมกันต่อในวันพรุ่งนี้ก่อนนะครับเอาละครับถ้าพลาดกันใดก็ขออภัยนะครับอย่าลืมกด subscribe กดไลค์กดแชร์กดคอมเมนต์สมัครสมาชิกมาเป็นครอบครัวด้วยนะครับขอบคุณครับ